สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องราวดีๆ ของลูกชายไรอันมาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อาจจะเข้าไปชมแล้วสำหรับการโปรโมทละครเรื่องแรก เรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้ว ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ในรายการโต๊ะหนูแมม และแขกรับเชิญในรายการนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้ง สี่ คน ผู้กำกับละครเรื่องนี้ โดยบอสหม่ำจกมกนะครับ และลูกชายแห่งชาติไรอันกันบัณฑิต น้องซันวงศธรและน้องฟอร์มชมพิพัฒน์ที่ช่องเวิร์กพอยต์ยี่สิบสาม ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา โดยจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ในเพลงลำคำเขื่อนแก้วว่าเป็นอย่างไรนะครับ และอย่าลืมเข้าไปชมความน่ารักของสามหนุ่ม อาร์ เอส เอฟ และบอสหม่ำกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ชมละครเรื่องนี้แบบฉบับเต็มในตอนแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา รับชมพร้อมกันที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เข้าไปรับชมกันเยอะๆนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบละครเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ และเป็นการรับบทละครเรื่องแรกของลูกชายไรอันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม รับรองว่าสนุกและหัวเราะกันตลอดเรื่องอย่างแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับคุณผู้ชม ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนะครับ ในรายการร้องข้ามกำแพงที่คุณผู้ชมจะได้พบกับลูกชายไรอันในรายการในวันนั้นด้วยเช่นกันนะครับ และลูกชายไรอันไม่ได้ไปคนเดียวนะครับคุณผู้ชม และอีกท่านนะครับ ก็จะเป็นศิลปินสาวสวยจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด น้องแก้มพิศรา ในวันเดียวกัน อย่าลืมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที อย่าลืมเข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ และในงานล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ของไรอันกาจบัณฑิต และงานนี้สนุกมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะจะมี เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันตามไปให้กำลังใจแน่นเหมือนเดิม และคุณมาปรางได้เก็บภาพความน่ารักบนเวทีการแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้ว และสามารถเข้าไปชมได้ใน Facebook มะปรางได้เลยนะครับ และจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่คุณผู้ชม ได้เห็นภาพนี้ จะเป็นภาพความน่ารักของลูกชายไรอันกับคุณใหญ่ และภาพนี้นะครับ เหมือนลูกชายไรอันหอมแก้มคุณใหญ่ และภาพนี้นะครับคุณผู้ชมทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันเข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักของภาพนี้ หลายท่านนะครับ โดยคุณใหญ่จะเป็นพิธีกรบนเวทีการแสดงของลูกชายไรอันหลายเวทีเลยทีเดียวนะครับทำให้มีความสนิทสนมรักและเคารพเป็นพิเศษ จึงทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพความน่ารักแบบนี้เป็นประจำนะครับ โดยคุณใหญ่วาเลนไทน์ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่าไม่ได้เจอกันมา ห้าสิบ กว่าปี คืนนี้เจอกันสักทีนะเราไรอันกาจบัณฑิต วัดปลูกศรัทธา ลาดกระบัง สอนสุพรรณบรรเลง และโพสต์รูปของลูกชายไรอันกอดกันกับคุณใหญ่นะครับ โดยภาพที่โพสต์นะครับ เป็นภาพที่หลายคนต่างชื่นชอบ ในความน่ารักจากภาพนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ลูกชายไรอันได้เข้ามาคอมเมนต์ บนเฟซบุ๊กของคุณใหญ่ โดยระบุว่า ถ้าหนูเจ็ดสิบพี่ใหญ่ก็คงมองหนูจากมุมสูงแล้ว โดยคุณใหญ่นะครับได้ตอบไปอีกว่า พี่ยังไม่แน่ใจเลย ว่ามุมไหน แต่ดูแล้วรู้เรื่องมองจากมุมสูงอ่ะ พี่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก และนี่ก็คือภาพที่หลายคนนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย และคุณผู้ชมหลายท่านก็จะเห็นเป็นประจำในการร่วมงานของลูกชายไรอันกับคุณใหญ่ ความสุขด้านหน้าเวที ด้านเสียงเพลง และคุณผู้ชมก็จะได้เห็นเป็นประจำด้านหน้าเวทีการแสดงทุกครั้งนะครับ หรือคุณผู้ชมอาจจะเห็นในไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน และนี่ก็คือภาพความน่ารักที่ผ่านมา ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ กับโมเมนต์ความน่ารักของลูกชายไรอัน เพราะลูกชายไรอันก็เปรียบเสมือนก้อนแห่งความสุขของใครอีกหลายๆคนที่ได้พบเจอนะครับ และใกล้ชิดไม่ว่าจะผ่านมานานสักเท่าไหร่ ความน่ารักของลูกชายไรอันก็ยังคงเป็นที่จดจำและประทับใจมาโดยตลอดเรื่อยมานะครับ และผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านถึงรักลูกชายไรอันมากขนาดนี้นะครับ เพราะความเสมอต้นเสมอปลายของลูกชายไรอันนั่นเองครับคุณผู้ชม มักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นประจำนะครับ คือภาพความน่ารักล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม จากรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งได้อัปเดตภาพล่าสุดในรายการ โดยระบุว่า ในวันจันทร์นี้นะครับ ที่ทุกท่านจะได้พบกับสองหนุ่มไรอันกับลีโอ ซึ่งเทปนี้นะครับที่จะออกอากาศ นั่นก็คือน้องลีโอ ก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการอีกด้วยนะครับ ในความพิเศษของเทปนี้ก็คือที่หลายท่านต่างรอคอย ที่สองหนุ่มจะมาร่วมร้องเพลงให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ให้หายคิดถึง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามรายการไมค์หมดหนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีจากรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ